สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาอยากหากินค่ะ ไปยามกุ้งกับพี่น้องหมู่บ้านนี่คนน้ำพองมาใส่ไว้คนมาใส่ไว้กับ่ กัเจอสิฮอตมายามมื้อนี้เฮามันต้องให้มันได้คืนหนึ่งก่อนค่ะเฮาจังมายาม เดี๋ยวไปไปลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องไปค่ะ ไปหาเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้า
สาวหนอนผ้าลอยผ้าพี่น้องมายามมากุ้งแล้วจ้ากำลังมาไปลุ้นน้ำกันมาเอาหนอนผ้าลอยใส่บอมาใส่ไว้แต่หมู่บ้านละจ้าพี่น้องหาอยู่หากินเนาะหอดหมองแล้วจ้านี่หอดหมองหอดหมองแล้ว
แต่เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะหมู่บ้านนี่คนน้ำพองมาใส่ไว้อยู่หนองนี่แหละค่ะ ไปลุ้นน้ำกันค่ะว่ามันสิหมานบ่มื้อนี่ โอ้ยหนทางได้กระโดดข้ามพุ่นเด้นี่ค่ะ มันเป็นคลอง <laughs> อันนี้สิเป็นหนองเป็นหนองของทหารค่ะ เป็นหนองของทหารคือคนน้ำพองว่าหมู่บ้านนี่แหละ เป็นหนองของทหาร โอ้ยลืมเอาแนวอุปกรณ์มา มาใส่น้ำแน่ นี่ค่ะน้องนี่แหละค่ะ คนน้ำพองมาใส่ไว้ มาลุ้นน้ำกันค่ะว่ามันสิหมานบ่มื้อนี่ สวัสดีค่ะ มาหอดหนองเราเด้ค่ะ สิพาพี่น้องมายามกุ้งว่ามันสิหมานบ่หมานมาลุ้นน้ำกันสองกะละมังพุ่นเด้พี่น้องมื้อนี้เอามาใส่ไม่หยังล่ะดำๆ เดี๋ยวหาก่อนค่ะหาก่อน คนน้ำพองใส่ใบโอนี่เด้อันนึงนี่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 ห้อยก็เป็นนั่นสิเนาะบาดนี้เนาะสิหมานบ่เนาะ เอ้า ใช่ล่ะ <laughs> คือบ่หมานเนาะบาดนี้เนาะ เดี๋ยว ตัวตัวนี้บ่หมานตัวนี้บ่หมานเอาเอาไม้เอาเปิดออกใส่เลยติ เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ มันบ่หมานเอาเอาตัวไม้เอาตัวไม้ ยำเอาใส่ไว้อยู่นี่สามสี่อันจ้ะนี่สามสี่อันแล้วเขายางหาก่อนค่ะ มันน้ำพ่องใส่ไว้นี่ล่ะมันบ่มันบ่มีแนวหมายหมู่บ้านนี่ อ้าวไปใส่เสมอเนาะนี่เนาะ หาก่อนฮะ
พี่พี่ พี่พี่ พี่พี่พี่
ใส่ เสือกละติ มาเบิ่งดูหมานบ่
รุ่นเบิ่งดู อันนี้สิได้บ่
มาเบิ่งดูหมานบ่นี่ใส่ละโอ้นี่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  โอ้ อันนี้อันนี้มีปูด้วยจ้ะนี่นี่ได้ถือฮอดปู นี่ถือปูพร้อมปู เดี๋ยวเขาเปิดก่อนเปิดก่อนค่ะ เปิดเอาเทใส่ก่อน ปูเขาก็เอาใส่ถังหนึ่งกุ้งเขาก็เอาใส่ถังหนึ่ง เดี๋ยวเปิดออกก่อนจ้ะ โอ้ได้ปูว่าแต่ได้ปูสามตัวเดี๋ยวไปเบิ่งอันใหม่ค่ะไปรุ่นอันใหม่อีก มีหลายอันอยู่เลยจ้ะมาใส่ไว้อยู่นี่สามสี่อันอยู่ ใส่บุนี่อันหนึ่ง โอ้ใส่นอคือเลิกใส่นอ เอาคือบ่เห็น เมื่อวานมาใส่ไว้นี่ ใส่หอดนี่อยู่เด้เมื่อวานนี่ว่ามันกิ่งลงไปเลิกบ่
มันลงน้ำบ่
ตื่นนึงเด้เมื่อวานเอามือนี่คือยังเลิกแท้ เมื่อวานใส่ไว้รอนี่นะนี่
หาไม้บ่เห็นจ้าพี่น้อง ใส่แล้วลงหวังไว้โอ้ยก็สบายนายแต่เนาะบัดนี้เนาะ
หาไม้ก็ไม่เห็น
หาหมอง หาไม้ก่อนจ้าพี่น้องเพิ่นมาใส่แล้วเพิ่นบ่ได้ไม้ไว้แหม่
บ่ได้ไม้ไว้อีหลีล่ะมันอันนั้นแนวไม้มันหลุดเหีย โอ้นี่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 
พอแล้วพอแล้วจ้ามาลุ้นน้ำกันว่าด่างนี่เป็นด่างที่ที่สามแล้วแม่นบ่
พอแล้ว แม่นอันที่สาม
เบิ่งรุ่นรุ่นด่างนี่ก่อน เป็นจังไดด่างนี่ อู้ด่างนี่ก็มีแต่อีปู
โอ้ยด้านนี้ก็ ด้านนี้ก็มีแต่อีปูจ้ะนี่กูสงสัยมันบ่มีกุ้งมั้งดะหนองนี่หรือจังใด เดี๋ยวฝากเปิดออกก่อน
ปูก็เอารถ ปูย่ามหนีมันแล้วล่ะ ไว้มาพี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
กะละมังมันก็ลอยหนี
มันมันตะปู มาหากุ้งแต่ว่าได้ปู <laughs> ไม้เสียกระบองจ้าพี่น้อง <laughs> จักพ่อปานใด คนน้ำพ่องก็ได้ปานนั้นว่าส่วนสาวสอนผ้ารอมาอั่นยามบังกุ้งจ้าพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก่อนฮื้อนี่
เขาเจ้าเอิ้นบ้านอัน อีหยังก่อน แนบแง่บ่แม่นแงบเอิ้นแนวใส่บังกุ้งแล้วบ่รู้กันว่าเขาเจ้าเอิ้นหยัง บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นหยัง
ไปจ้าหาไม้ตัวเตะใส่ใส่ไว้จักอันจ้า
เดี๋ยวไป
เฮาใส่ไว้จักอันเมื่อวานนี่
ใส่ไว้แปดอัน
อยู่ใส่ซะหมดบัดนี้ ไปอ้อมอ้อมไปทางพุ่นเลย หา
บ่เป็นนี่ที่หมายหนึ่งนี่นี่นี่แม่นบ่นี่แม่นเอาคือเป็นจังซี่อันนี้
<laughs> โอ้
อันนี้คือเป็นจังซี่จ้า
ติดหยังบ่
บ่อันนี้บ่ติด มันไม้ห่างบ่นี่มันห่างเนาะ
ไม้เพิ่นห่างแต่นั้นเพิ่นบ่กลาง
มันห่างมันบ่
ไม้บ่กลางจ้าพี่น้อง
โอ้ย ไม้บ่ <laughs> ไม้บ่กลางอันนี้ ได้จักอันแล้ว สี่แม่นบ่
เออได้สี่อัน
เดี๋ยวหาทางนี้ก่อน
คือแม่นไม้ลงไปน้ำน้ำบ่
เด้
มาลุ่นมาลุ่นอันนี้ต่อจ้าลุ่นอันนี้ต่อ
มาลุ่นก่อนมาลุ่นอันนี้ต่อจ้ะมาลุ่นมาลุ่นว่ามันสิถือกบ่
โอ้
โอ
โอ้
้
ยพ่อของนี้พ่อพี่น้องโอ้ดังนี่คือคือคือได้หลายเท่
โอ้ มีหอดงู
งู
มีงู
งู
งู งูตายบ่แม่นหยังปูสงสัยปูสิกัดมัน
โอ้ โอ้ดังนี่มันมันมัน ดังดังนี่ดังที่เท่าไหร่
ดังที่ห้า
ดังที่หาหมานจ้าพี่น้องได้ทั้งกุ้งทั้งปูทั้งงู
อันนี้ได้อันอันนี้หมันอันนี้หมันหลายแนวอันนี้
ป้าดกุ้งงาม
อันนี้หมันหลายแนวหมันทั้งงูทั้งปูพร้อม
อืม เอาออกซะจ้าอันอันอันเอางูออกซะจ้า
โอ้ย มันตายแล้วอีปูหนีบมัน
นี่
โอ้
อู้ใส่ใส่ดังนี่ป้าดดังเดียวจ้าพี่น้อง
นี่ นึงเนี่ย ในจังว่าบักหลายเนาะโอ้เป็นตะมันอยู่เด้นี่เนาะ
มันมัน
เดี๋ยวงับไปก่อน
งับไปพร้อมมันสิลงสิสิพี่น้องเอามาแปดอันสิได้เมียพ่อแปดอันบ่เด้อมุเจ้าแต่เบิ่ง
<laughs> โอ้ยหางับบ่ได้อื้อกินมื้อนี้ซะก่อนแล้วจังมางับ มาแปดอัน ไอ้น้อบาดนี้ ไปใส่ซะเบิดดู
น้ำกัดบ่เลิกปานใดจ้าเนาะ น้ำเพียงอันอกเขานี่ล่ะจ้าพี่น้อง
มันลงบ่มันกิ่งลงบ่หรือจังใดคือบ่เห็นเห็นบ่
บัว
บ่ได้มาใส่ไก่ปานนี้เด้
แสดงว่ามันลง ลงไปทางล่าง
นี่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 อันนึงอีก
พอแล้วพอแล้วจ้าพอแล้ว
นี่อันนึงอีก
รุ่นรุ่นรุ่นไปน้ำกันจ้าพี่น้อง
ถ้าต้องเอาตีหาก่อน
อันนี้ดังที่เท่าไหร่ก่อน
สี่ห้าห้าหก
ห้าหก หรือเจ็ด
อยู่หันสี่แม่นบ่สี่ห้าหกอันนี้
เออ
อันนี้ก็อันอันนี้ก็หมานคือกันนี่
อู้ อันนี้หมานจ้าพี่น้องหมานคือกันจ้าแต่ว่าบ่บ่สู่อันดังมังหันจ้า
หมานหมานคือกัน บ่สู่อันดังมังหันแต่ว่าก็หมานอยู่
อันนี้หมานหมานปูหมานกุ้งกุ้งก็ได้แน่แต่ว่าก็ บ่หมานหลายปานใด แต่ว่าก็พอได้อยากได้กินเนาะ
แม่น
มาเลาะมามาเลาะยามมื้อเช้าเด้อจ้าพี่น้องมากู้ยามมื้อเช้าเพิ่นอันคนน้ำพองเพิ่นมาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแม่นบ่
แม่นจ้า มาใส่ไว้เมื่อวานนี่โอ้ย
อู้พอได้แก้วอยู่ดอกเอื้อยไป ปูปูยามนี่มันมันแล้วเด้เนาะ
แม่นเฮ้ยปูย่ำนี่มันแล้วบ่ได้มาไกลปานนี้ต้องกลับคืน
ปูยามนี่ กลับขึ้นกลับขึ้น
ไม้หายเออไม้หาย ไม้หาย ไปนับเบิ่งดูมันพอแปดไป ถือมานั่นเลย ย่างหาตีหาก่อน คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเอานี่ไหมพี่น้องเบิ่งอีกก่อน คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเดี๋ยวเราพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปหาหมายก่อน <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ